เคก็จะลบประมาณนี้แล้วจะให้เธอทาย ในหนังสือนะ มีตัวเลือกอยู่ห้าข้อความนะตัวเลือกเนี่ย มีอยู่แถบบนห้าข้อห้าห้าข้อความให้เลือกใส่ ลงข้างๆลูกศร อ้าวขอเริ่ม ขอเริ่มลูกศรแรกในหนังสือเป็นลูกศรสีม่วง นะลูกศรสีม่วง อ้าวลูกศรสีม่วงชี้จากคำว่าแมกมาก็คือหินหนืดใต้เปลือกโลกหรือใต้ภูเขา ลาวาก็คือหินหนืดที่ปะทุขึ้นมาข้างบนเปลือกโลกแล้ว นะคะ ลูกศรสีม่วงชี้จากหินหนืดแมกมาหรือลาวาแล้วชี้ไปเป็น หินในกลุ่มหิน อัคนีเนี่ยค่ะชื่ออัคนี ถามว่า คำอธิบายลูกศรสีม่วงควรจะใส่ข้อความใดอธิบาย ซึ่ง สื่อถึงว่าเป็นกระบวนการไปเปลี่ยนแปลงจากหินหนืด นะไปเป็นหินอัคนี มันจะเปลี่ยนไปเป็นหินอัคนีได้มันต้อง มันต้องอธิบายด้วยข้อความกระบวนการใด ใครตอบได้เปิดไมค์ตอบเลยค่ะ
การเย็นตัวลงและ
เย็นตัวลงและเป็นผลึกครับ
อ้าวถูกต้อง คือแมกมากับลาวาคือหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกจะเป็นหินอัคนีได้จะต้องอากาศรับอากาศที่เย็น พอเย็นขึ้นปุ๊บนะจากสถานะของเหลวก็จะเป็นของแข็งนะคะแข็งตัวแล้วเป็นผลึก หินนั่นเอง อ้าวผ่านถูกต่อไปลูกศรสีชมพู ในหนังสือลูกศรสีชมพู ชี้จากกลุ่มหิน อัคนี นะชี้จากกลุ่มหินอัคนีมาเป็นตะกอน นะ จะมีคำว่าตะกอนตรงนี้ครูถ่ายรูปหล่นไปนิดนึง หินอัคนีจะเป็นตะกอนตะกอนแปลว่าเศษเล็กๆน้อยๆเศษเล็กๆน้อยๆซึ่งต่างกับคำว่าหินตะกอนนะ ตรงนี้จะมีคำว่าหินตะกอนอยู่ข้างล่าง หินตะกอนนี่คือชื่อกลุ่มหินตะกอนแต่ถ้ามีคำว่าตะกอนเฉยๆคือเศษแตกหักเล็กๆน้อยๆเธอคิดว่าหินอัคนีที่จะเป็นตะกอนเศษเล็กๆน้อยๆต้องผ่านกระบวนการใด ตรงนี้น่าจะเติมอะไรคะ อ่ะดูตัว
การกร่อน การพัดพา และการทับถมครับ
อ้าวกิติทีตอบถูกค่ะ การกร่อน กร่อน พัดพา จะทับถมหรือยังไม่ทับถมก็ได้ แต่บางคนไม่ใช้คำว่าการกร่อน มีอะไรที่เป็นคำภาษาไทยที่สื่อถึงคำว่ากร่อนบ้าง ใช้แทนข้อความว่ากร่อนมีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าเธอแต่งคำเขียนเพิ่มเอง ผุพังได้ไหม นะแตกหักได้ไหม
ได้ครับ
ใช่ได้ นั่นก็คือไม่ใช่บังคับว่าใช้แต่คำว่ากร่อนเท่านั้น นักเรียนอาจจะดัดแปลงข้อความว่าเป็นผุพัง แตกหักสึกหรอก็ได้ นั่นก็คือบ่งบอกว่าจากการเป็นชิ้นก้อนใหญ่ๆ ก้อนหินใหญ่ๆ แล้ว เป็นไงผ่านกระบวนการแล้วเป็นตะกอนเศษเล็กๆน้อยๆ ก็ต้องกร่อน นะผุพัง แตกหักสึกหรอเนี่ยได้หมดใช้คำบรรยายตรงไหนก็ได้ นะคะอ้าวต่อไปลูกศรสีน้ำตาล ลูกศรสีน้ำตาลแทนกระบวนการ ที่ตะกอนเศษเล็กๆน้อยๆนะคะตะกอนเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยจะกลายเป็น หินในกลุ่มหินตะกอนได้ต้องผ่านกระบวนการใด
การอัดแน่นเป็นหินครับ
อ่าถูกต้องตะกอนเล็กๆน้อยๆจะอยู่เป็นหินในกลุ่มอัคนีต้องอัดแน่น จะใส่คำว่าทับถมด้วยก็ได้ทับถมและอัดแน่น นะคะคือตะกอนเศษเล็กๆน้อยๆมาทับถมกันทับถมเสร็จก็อัดแน่น ถึงจะเป็นหินในกลุ่มหินตะกอนนั่นเองต่อไปลูกศรสีเขียว ลูกศรสีเขียวชั่วโมงต่อไปให้เข้าอีกนะ อ่าลูกศรสีเขียวชี้จากกลุ่มหินตะกอน ชั่วโมงต่อไปเข้าตอนบ่ายสองโมงสามสิบนาที อ้าว กลุ่มหินตะกอนนะชี้มาเป็นกลุ่มหินแปรต้องผ่านกระบวนการอะไรคะคำอธิบายข้างลูกศร
ความร้อนความดันและปฏิกิริยาเคมีครับ
ถูกค่ะข้อความนี้ส่งผลให้หิน เข้ามาอยู่ในกลุ่มหินแปรได้นั่นเองอ่ะครูลบเฉลย ความร้อนความดันและปฏิกิริยาเคมีทำให้หินตะกอนแปรเปลี่ยนเข้ามาอยู่ในกลุ่มหินแปรซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มหินตะกอนเท่านั้นที่ย้ายมาอยู่ในกลุ่มหินแปร ยังมีหินกลุ่มอื่นๆคือลูกศรสีเขียวอื่นๆเช่นเส้นนี้ค่ะ กลุ่มหินอัคนีก็มีลูกศรสีเขียวย้ายมาเป็นกลุ่มหินแปรได้เช่นกัน แปลว่า อ่าเฉลยข้อความตรงนี้ต้องเป็นข้อความ ที่ น่าจะเหมือนกันเนาะจะเข้ามาอยู่กลุ่มหินแปรต้องรับสภาพเดียวกันคือรับอะไรคะ ตรงนี้เติมอะไร
ความร้อนความดันและปฏิกิริยาเคมี
อ่าเปิดอ้าวถูกต้องเช่นการหินอัคนียกตัวอย่างเช่นหินแกรนิตอยู่ในกลุ่มหินอัคนีก็แปรสภาพเข้ามาอยู่ในกลุ่มหินแปรได้เพราะรับความร้อนความดันและปฏิกิริยาเคมี และต่อไป ลูกศรสี ฟ้า ลูกศรสีฟ้า ชี้จากหินแปร ชี้จากหินแปรแล้ว ย้อนกลับคืนเป็นหินเหลว หินเหลวที่ว่าอาจจะเป็นแมกมาก็ได้เป็นลาวาก็ได้ ปลายหัวลูกศรชี้ไปหาแมกมากับลาวา เอ๊ะทำยังไงกลุ่มหินแปรจะเหลวได้ต้องต้องเกิดกระบวนการอะไร
การหลอมเหลว
ตำแหน่งนี้
การหลอมเหล
อ้าวถ
ว
การหลอมเหลวครับ
ูกหลอมเหลวหลอมเหลวคือคำนี้คือการเปลี่ยนสถานะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพ นะอันนี้คือเปลี่ยนจากสถานะหินแปรที่เป็นของแข็งแล้วกลายเป็นลาวาที่ ลาวาและแมกมาที่เป็นของเหลวคือเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวเราเรียกการหลอมเหลวนั่นเอง อ้าวเส้นสีฟ้ายังไม่หมด เขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะหินแปรเท่านั้นนะ ที่กลับคืนเป็นแมกมาและลาวาได้ เขายังมีเส้นสีฟ้าอื่นๆเขาบอกว่า หินตะกอนตรงนี้นะ หินตะกอนก็สามารถย้อนคืนไปเป็น หินหนืดได้เช่นกัน นะนั่นก็คือเกิดหลอมเหลวได้เช่นกัน นะหินอะไรอีกคะที่ย้อนคืนเป็น หินหนืด แมกมากับลาวาคือหินหนืดหินเหลว มีลูกศรสีฟ้าคือชี้จากหินอะไรมาอะไรอีกคะ เห็นไหม นี่ไงกูเจอละเนี่ยลูกศรสีฟ้าชี้จากหินอัคนีคืนกลับรูปมาเป็นหินหนืดหินเหลวเหมือนเดิมก็ได้ แปลว่าไม่ใช่เฉพาะหินแปรเท่านั้นนะ ไม่ใช่เฉพาะหินแปรเท่านั้นนะที่คืนกลับไปเป็นแมกมาและลาวาหินตะกอนหินในกลุ่มอัคนีก็สามารถย้อนคืนเป็นแมกมากับลาวาได้เช่นกันถ้าอยู่ในตำแหน่งใกล้เปลือกโลกที่ร้อนระอุหินก็เหลวได้ทั้งนั้นเลย ดังนั้นคำอธิบายข้างลูกศรสีฟ้าจะต้องเป็นคำอธิบายเดียวกันหมด คือคำว่าอะไรคะ
การหลอมเหลว
หลอมเหลวค่ะ
อ่าถูกต้อง
การหลอมเหลว
อ่านและลูกศรสี อ่า ลูกศรสี อะไรอีกชมพูยังไม่หมดเลย ลูกศรสีชมพูเนี่ย แทนการกร่อนไหมลูกศรสีชมพูแทนการกร่อนผุพังเนาะ ยังเขาบอกว่าหินแปรตรงนี้ยังมีลูกศรสีชมพูชี้ย้อนกลับจากกลุ่มหินแปรย้อนคืนไปเป็นตะกอนเศษเล็กๆน้อยๆได้ เกิดจากการอะไรคะกร่อนเห็นไหมจะมีคำบรรยายว่ากร่อน นะแล้วก็หินหินตะกอนเองตรงนี้มีลูกศรสีชมพูเพิ่ม หินตะกอนเองก็สามารถย้อนกลับคืนไปเป็นตะกอนเศษเล็กเศษน้อยได้ถ้ารับแรงกระแทกหรือตกจากที่สูงลงที่ต่ำหินนั้นก็ผุพังกร่อนแล้วก็แตกหักเป็นตะกอนเศษเล็กเศษน้อยมาได้นั่นเอง นี่ก็คือกระบวนการ เปลี่ยนแปลงของหินนะวนเวียนอยู่ในโลกหินไม่มีวันสูญสิ้นหรือสูญหายออกจากโลกของเราได้วนไปวนมาไม่จบไม่สิ้นเขาเรียกว่าวัฏจักรของหินคือการเปลี่ยนรูปในสิ่งแวดล้อมนะไม่สูญหาย ถ้านักเรียนเขียนส่งครูนักเรียนเขียนวงเดียว อันนี้คือวัฏจักรหินแบบไม่ละเอียดถ้าถ้าเขียนเส้นตรงกลางเพิ่มมานี่คือการเขียนวัฏจักรแบบละเอียด แต่ส่วนใหญ่เด็กๆจะส่งครูมาวงเดียววงนอก รายละเอียดตรงกลางเด็กไม่เขียนครูก็ให้คะแนนอะนะแล้วแต่บางคนเข้าใจเยอะก็จะเขียนคำอธิบายแทรกเข้ามาครบหมดเลย นะ ก็งานนี้ไปส่งใต้โพสต์ ประจำสัปดาห์หกถึงสิบกันยา อ้าวเดี๋ยวบ่ายสองโมงสามสิบนาทีเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ มีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ เบรกยี่สิบนาทีแล้วเจอกันใหม่ ครูเตรียมหนังไว้เรื่องหนึ่งไว้เกี่ยวกับ หนังที่มองให้เห็นแมกมากับลาวา เดี๋ยวเข้ามาดูชั่วโมงหน้า ไป